สวัสดีครับร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะครับ วันนี้จะพามาดูท่อดูดข้าว 12 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะนะครับ ขนาด 5.5 แรง ตัวนี้มีสตาร์ทมือด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาติดเครื่องดูนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามทางร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์ได้เลยนะครับขอบคุณครับ